สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหมองบอนนะครับพบพ่อกับครูโคก คือเก่านะครับ เวลาเดิมนี่แหละนะครับคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเหมือนเดิมคือเก่าครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะการแสดงความคิดเห็นที่เข้ามาในช่องครูโคกนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ประจำบ่ว่าที่เป็นคลิปแนวใดพื้นบ้านประเพณีคลิปผู้แสผู้สาวเว้าพื้นคน <laughs> ก็ติดตามแล้วก็ให้ ความคิดเห็น มาโดยตลอดทั้งติเนี่ย ขอบคุณไปยังน้องชายครูโคกเกียรติศักดิ์นะครับ หรือไอ้หนุ่มเสนะครับ พี่น้องผม <laughs> ว่าเป็นครูโคกที่จำว่าได้ที่ล่ะครูโคกก็จำได้อยู่น้องไส้ละ ทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นแหละครับ พี่น้องผม นะที่ เพิ่นมีวิธีการแนะนำครูโคกเนี่ยเพิ่นบ่กล้าเว้าตรงๆโอ้ย <laughs> แนะนำมาโหลดน้องไส้เอ้ยนะครับ ท่านไพรัตน์ศรีมาศนะครับเซียวเฮยเคยเกยหักของครูโคกที่อกหักจากสาวลาวอยู่ทั้ง ภาคเหนือ ตอนนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวใหม่ซะตัว <laughs> พบพ่อกับผู้แสผู้สาวหลายคนก็มีประสบการณ์เนาะขอให้โชคดีไอ้เพื่อนยากไพรัตน์ศรีมาศ <laughs> พี่น้องผม <laughs> ไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับคารมดี แล้วก็ เอ เอส พี นะครับ น้องไส้ครูโคกอยู่ทั้งชลบุรีคือกันนั่นแหละนะผู้นี้ก็ได้จีบสาวลาวเนี่ยมีต่อของเงินอ้ายเอ้ยจังเดียดจังไหนว่าซั่นหน่อยก็ว่าป่วยหน่อยก็ว่าโทรศัพท์แตกพังว่าซั่น เอาคอยเบิ่งกันไปเดี๋ยวก็พ่อผู้ดีดอกนะครับจีบผู้คนที่มาหาเฮาไว้ก่อนนั่นล่ะดีแล้ว <laughs> ขอบคุณไปทั้ง หัวหน้าพินนะครับ อยู่ทั้งหนองบัวลำพู นะครับเพิ่นก็บอกว่าใจห่าวอยู่เด้อ้ายว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> คือกันกับครูโคกนี่ล่ะน้องไส้ล่ะนะครับห่าวอยู่มันซั่น <coughs> เอาจังได๋ล่ะเงินบ่ไปนำเนาะคนทุกข์คนยากคือเฮาเนาะแล้วผู้แสผู้สาวส่ำน้อยจังได๋สิมาสนใจเนาะนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ หัวหน้าน้องชายฮักครูโคกอีกครับอยู่หนองบัวลำพูนะครับ โชคหรือทองจันทร์นะครับพี่น้องผม โอ้ เบิ่งฐานะบ่ธรรมดาครับมีสวนยางอยู่เกือบร้อยไร่ครับ ถ้ารวมเบิด แบ่งให้ลูกเต้าไปแล้วคนออกเครื่องออกซ่านไปแล้วก็สิประมาณจักสองร้อยไร่พุ่นเด้ครับ ไร่ยางพารานี่ครับ มีรายได้เนี่ยบ่ต่ำกว่าเดือนละ เอาทิมทิมบ่เอาบ่เอาเลยนี่เดือนละห้าหมื่นครับ หมายความว่าจังใดวะที่เดือนหนึงขายสองเทื่อครับตัดยางขายสองเทื่อ นะก็เทื่อละหาหกหมื่น นะครับ สองเทื่อก็แสนเตือนแหละครับแล้วก็แบ่งกันกับ คนงานลูกน้องที่ไปกรีดนั่นคนละเครื่องก็สิได้คนละห้าหมื่นหกหมื่นต่อหนึ่งเดือนนะครับ บ่ธรรมดานะครับดีใจนำว่าที่พาครูโคกเลาะทั้งไชยบุรีอยู่ว่าซั่นอย่าลืมเด้อน้องชายลาเอ้ยให้ไปน้ำกลเนี่ย <laughs> ผู้มีสวนยางก็ได้ นะครับอีกหลายผู้หลายคนนะครับโทรมากลางคืน เดึกๆดื่นๆก็บ่ว่ากันนะครับ เอ่อ ยินดีต้อนรับทุกหม่องบอนนั่นแหละนะครับเสียดายตั้งแต่ผู้สาวผู้ใดที่จับจองอยากได้ผัวคนไทยแล้วบ่เลือก โชคนะครับคุณโชค <laughs> น้องฮักของครูโคกเพิ่นบ่มีผู้เก็บเงินนะครับเพิ่นเป็นโสดอีหลี ลูกเต้าก็เป็นครอบเป็นครัวไปเบิดล่ะอายุอานามกับน้องครูโคกอยู่ปีนึงนี่แหละครับ <laughs> นะ เคยเข้าไปสปป.ลาวแต่ว่าก็ผิดหวังนะครับก็บ่เป็นผิดหวังดอกบ่ได้ไปบอกฮักเขาว่าสิไปบอกเขาก็คักล่ะแต่ไปเจอสถานการณ์แล้วก็บ่น่าจะ ใส่คำว่าฮักออกมาได้นะครับจากปากเพิ่นเพิ่นก็เลย ถอนถอนตัวออกมาจากสปป.ลาว แต่ว่าที่ขึ้นไปหาผู้สาวอยู่ทั้งไชยบุรีอยู่แต่เพิ่นว่าโอ้ยก็โชคดีเนาะผู้ใด ต้องการนะครับจะได้ผัวไทยเป็นฟังเป็นฝา เอ่อบ่มีภรรยาบ่มีเมียนะครับพร้อมที่มาสร้างสา นำพาครอบครัวบ่เฮ็ดหยังก็ได้ครับกับน้องโชคของผมนี่ครับ มีแต่เก็บเงินขายยางเดือนละสองเทื่อครับเงินเป็นแสนครับพี่น้องผมโอ้ยเดือนละแสน ช่วงยางออกด้วยล่ะ <laughs> ช่วงยางบ่ออกกับพากันนอน <laughs> สองคนนะครับบ่มีปัญหาบ่ได้ทำงานหนักครับอย่างไรก็แต่งแรงแต่งง่ายแต่งแนวอยากแนวกิน นะครับไปส่งคนงานเดี๋ยวนี้เพิ่นรับคนงานจากสปป.ลาวนะครับผัวเมียคู่หนึ่งนะครับไปตัดยางตัดงามว่าซั่นเพิ่นว่าตัดดีครับ น้ำยางไหลดีนะครับแล้วก็อยู่นำเพิ่นนั่นล่ะรับมาจากแขวงไชยบุรีนะครับ เพิ่นก็ได้คนงานเรียบร้อยแล้วแต่ครูโคกยังบ่ได้ได้ครับคนงานก็ได้ได้อยู่มันเดินบ่พอมันขยายไปเรื่อยก็ต้องรับเพิ่มไปเรื่อยนะครับใครมีลูกมีหลานอยากต้องการทำงาน ทางสปป.ลาวบ่มีเวียกมีงานตอนเดียวนี้ พี่น้องทางสปป.ลาวนั่น บ่มีเวียกว่าซั่นเพิ่นว่า มีแต่ลง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ฤดูแล้งบ่ได้เฮ็ดหยังก็สุมหัวกันกินน้ำกระท่อมล่ะครับผู้แสผู้สาว ออกจากนั้นเมากระท่อมมาแล้ว เมาเบียร์มาแล้วก็ตั้งวงกันครับกุ้งไก่ไฮโลไผ่ซะเด้ <laughs> ลักเล่นอยู่รอห่มไผ่ <laughs> อยู่รอเถียงห้างนะระวังกันกองหลอนเพิ่นไปจับเอาเด้อ <laughs> ผู้แสผู้สาวกับพี่น้องผมที่สปป.ลาว เอาขึ้นหัวข้อมานี่ครับเข้าสู่เรื่องเลยก็แล้วกันเนาะ นอกจากสิเว้าเรื่องผู้แสผู้สาวให้มีความม่วนซื่นแล้วพี่น้องครับยังสิมีเรื่องทางวิชาการด้วยนะครับให้ผู้บ่าวให้ผู้บ่าวใหญ่ฟังไทย ได้รับรู้ว่าผู้ใดมักสาวลาวโอกาสที่เป็นไปได้มีสูงครับเพราะว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้เข้าสู่สภาวะ อุยกูร์เป็นเหตุสังเกตได้ครับโลกล้อมประเทศไทยรุมประณามทีเดียวในการที่รัฐบาลชุดนี้นะครับเพิ่นก็มีความหวังดีแนวความคิดคนละแนวบ่ได้ว่าให้เพิ่นหรอกครับแต่ว่าเพิ่นตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์ ชาวอุยกูร์นี่คือเป็นพวกมุสลิมชาวอิสลามนะครับอยู่ที่แขวงเอ่ออยู่ที่เขตปกครองตนเองซินเกียงทางภาคตะวันตก เฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับเป็นเขตปกครองตนเองที่ใหญ่เป็นอันดับแปดของโลกคนนี้ครับ อพยพโยกย้ายหนีภัยนะครับเพราะ หลิวจงอี้นะครับมือปราบอันดับหนึ่งของประเทศจีนคือไป ปราบปรามแหล่งอาชญากรรมนะครับอยู่แถวซินเกียงก็มีชาวอุยกูร์หลายคนนะครับประพฤติผิดกฎหมายแล้วก็ ทำการที่ ต่อความมั่นคงภายในประเทศเพิ่นนำจับมา รับโทษอยู่ที่ประเทศจีนนะครับอยู่ที่เมืองหลวง เรียบร้อยครับหลายคู่หลายคนนอกจากนั้นนะครับก็ได้อพยพหลบหลีกภัย นะครับลงมาอยู่แถวพม่าแล้วก็ว่าที่เดินทางต่อไปประเทศที่สามก็คือประเทศทางตะวันออกกลางที่นับถือศาสนาศาสนาอิสลามคือกันคือแถวตุรกีนะครับซึ่ง ครอบครัวมันเดินทางไปแล้วแต่มาถูกจับอยู่ในสมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนไทยจับได้นะครับหลายร้อยคนอยู่ด้วยครับจับแล้วก็ไปขังไว้นะครับขังไว้บ่ส่งจักเถื่อครับจนได้สิบเอ็ดปีส่ง เขาก็ว่าเขาอยากเดินทางไปประเทศที่สามไปบ่ได้ครับจีนว่าพวกนี้มีปัญหาพวกนี้มีคดีก็ต้องกลับไปรับโทษหรือไปพิจารณาคดีอยู่ที่ประเทศจีนตัวก่อนไทยก็เลยกลืนบ่เข้าคายบ่ออกครับพี่น้องผมเอ้ยบ้านนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับพวก เอ็น จี โอ ทั้งหลายก็มาลุ่มตีแพดา ประเทศไทย ว่า บ่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะก็เลยเฮ็ดให้ประเทศ เฮ็ดให้ประเทศไทยลำบากครับพี่น้องผมที่ส่งชาวกุยอู อุยอุยอุยกูเนี่ยครับกลับประเทศจีนชาวโลกก็สิประณามว่าไร้มนุษยธรรมนะครับเพราะว่าไปกลับประเทศจีนนี่เขาก็ต้องจังไดล่ะ มีโอกาสที่จะโดนทำโทษ ทำร้ายหรืออาจจะเสียชีวิตจังซี่นะ ที่นี่พี่น้องครับรัฐบาลไทยก็ตัดสินใจส่งไปแล้วล่ะนะครับหลิวจงอี้เขามาประเทศไทยนะครับมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับออกไปนะไทยก็เลยส่งชาวอุยกูร์เข้าไปก็คือที่มีพันธสัญญากันอยู่ดอกว่าที่บ่ถึง การเอาชีวิตหรือมีอันตรายต่อสุขภาพร่างกายนะครับเพิ่นก็ส่งไปแล้วแต่ว่าที่นี่ครับ โลกประณามครับบาดนี้ ไทยเคยส่งไปเทื่อหนึ่งครับ ส่งไปแล้วตอนนั้น ท้าวมหาพรหมนะครับบริเวณที่ชาวจีน แล้วก็ คนไทยนะครับหรือชาวประเทศอินเดียนี่แหละไปสักการะบูชาท้าวมหาพรหมหรือท้าวหยังน่ะอยู่แถวอยู่กรุงเทพแหละครับ ชาวอุยกูร์พวกนี้แหละครับพวกอิสลามเนี่ยเขาเอาขึ้นครับมาระเบิดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับคนตายหลายครับ ในขณะเดียวกันประเทศไทยตอนนี้ส่งไปแล้วครับส่งชาวอุยกูร์กลับไปประเทศจีน กลับไปแล้ว สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ออกประกาศเตือน นะประชาชนของเขาให้หลีกเลี่ยงการมาท่องเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะบริเวณที่มีคน พลุกพล่านนะครับมีคน อยู่หลายๆคนนะครับแหล่ง แหล่งจังไดแหล่งแหล่งที่มีผู้คนอยู่มากมายนะครับเพราะอาจจะเกิดอาชญากรรมแบบเดิมได้เพราะว่าส่งอุยกูร์ไปรับโทษอยู่จีนว่าท่านญี่ปุ่นกับอเมริกาสุดท้ายนะครับ สหภาพยุโรปนะครับ ทวีปยุโรปสหภาพยุโรปซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดประเทศเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ซึ่งมีสหภาพยุโรปก็มีตัวแทนของแต่ละประเทศเข้ามาเป็นตัวแทนของแต่ของแต่ละประเทศเพื่อดำเนินกิจกรรมของเขากิจการของชาวยุโรปนะฮะ ยี่สิบเจ็ดประเทศนี่มีสมาชิกอยู่หกร้อยกว่าคนผลเด้ครับตกลงใจ ยื่นหนังสือประนามเออบ่แม่นยื่นหนังสือครับออกประกาศประนามไทย นะครับและก็ผลที่ตามมาคืออย่างครับอเมริกาเดียวนี้ นะ บ่มีคำสั่งห้ามออกวีซ่าวีซ่านะครับให้กับ รัฐบาลไทยนะครับ พร้อมกับตัด เอฟ ที เอ ทั้งสหภาพยุโรป ทั้งอเมริกา ตัดคล้ายๆว่าล้อมประเทศไทยเลยวันเถอะเพราะว่าอเมริกากับสหภาพยุโรปนี่ไทยได้เปรียบดุลการค้าเลยครับปีละหลายล้านล้านล้านบาทเลยครับ โดยเฉพาะพวกส่งออกเอามันเกี่ยวอย่างกับพี่น้องประชาชนพวกกรีดยางละวะก็พวกขายเขาก็ที่ท่านได้ราคาดีทุกวันนี้ก็เพราะพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขารับซื้อแล้วเขาไปขายใน ยุโรปในอเมริกาเขาได้กำไรเขาก็ซื้อของที่มันแพงขึ้นนะเขาก็ได้ราคาดีขึ้น นะนี่มันมีผลกระทบต่อรากหญ้าเกื้อนกับพี่น้องผมตอนนี้ก็ตัดแหละครับ เอฟ ที เอ คืออย่างพี่น้องผม เอฟ ที เอ เป็นภาษาอังกฤษย่อมาจากคำว่า Free Trade Area นะครับ Free Trade Area แปลว่า เป็นเขตการค้าเสรีที่กลุ่มประเทศได้ทำข้อตกลงกันนะครับว่าที่ทำการค้าขายกันแบบเสรีเป้าหมายก็เพื่อลด ภาษีหรือยกเว้นภาษีศุลกากร ระหว่างกันเป็นบางประเภท เมื่อบ่มีภาษีนำเข้าไปกำไรมันก็ท่วมท้นครับเดี๋ยวนี้ก็เก็บภาษีตะนายแล้วก็แบนอีกต่างหากด้วยครับ แบนคือ sanction บ่รับสินค้า จากประเทศไทยอีกต่างหากครับบ่แม่นว่าสิขึ้นภาษีซื่อๆบ่แม่นว่าบ่ยกเว้นภาษีซื่อๆแต่ว่า แบนเลยนะครับ sanction เลยคือบ่รับเสือเลยจังซี่นะอ่าสหภาพยุโรปและอเมริกา เป็นจังไดครับบาดนี้มันสิหน่อยประเทศซะบ่บาดนี้ก็เท่ากับผลักประเทศไทยนี่ออกจากกลุ่ม ที่เฮาได้ ดุลการค้าก็คือ ได้กำไรนะครับจากการค้าขายกับอเมริกากับยุโรปหลายๆประเทศ หลายๆประเทศของสหภาพยุโรปมันก็เริ่มไปตั้งแต่ไปแล้วครับออสเตรียฮังการีเบลเยียมโครเอเชียโรมาเนียไซปรัสเช็ก เดนมาร์กสวีเดน โปแลนด์ นี่ฟินแลนด์เยอรมนีกรีซฮังการีไอร์แลนด์อิตาลีลัตเวียลิทัวเนียลักเซมเบิร์กอย่างหลายๆครับพี่น้องผมสเปนโปรตุเกสพวกนี้แม่นเบิดนั่นแหละครับสวีเดน โอ้หลายครับยี่สิบเจ็ดประเทศนี่แหละครับเยอรมนีพวกนี้ เป็นสหภาพยุโรปเบิดเขาบ่รับครับแล้วเขาก็ขึ้นภาษี เอฟ ที เอ แล้วว่าครับพ่อค้าบ้านนี่หมู่เฮาสิไปขายของให้ผู้ใดกินกันส่งออกบ่ได้ครับบ้านนี่นะสิไปไปขายจังไดสิไปขาย ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ ซื้อน้ำซอสน้ำปลาจากไทยเด้ครับ นะ ยุโรปคือกันนะแม้กระทั่งน้ำปลาร้ายังขายได้ครับแต่ เดี๋ยวนี้เราคล้ายๆว่าไปทูฮกไปขึ้นกับจีนเมื่อไปขึ้นกับจีนก็ส่งตามที่จีนต้องการส่งอุยกูร์เข้าไป ให้เขา ก็เท่ากับว่า สองค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกนี่ พากันแย่งประเทศไทยครับ แย่งบ่แม่นแต่แค่ประเทศไทยเด้ครับ ประเทศอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละครับ แย่งกัน แย่งที่มาเป็นมหาอำนาจเพื่อที่มากอบโกยผลประโยชน์จากบริเวณที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติยังหลากหลายอยู่นี่ครับ นะ อเมริกาเห็นว่าไทย ส่งอุยกูร์เข้าไปแสดงว่าไทยเขากับจีน แต่ว่าขอโทษที่ครับไทยทำการค้าขายกับประเทศจีนนี่ไทยเสียเปรียบดุลการค้าจีนตลอดเวลานะครับ ไทยตัดสินใจนะเหตุจังที่ก็หมายถึงว่าทาง F ทางไอ้ อเมริกานี่ไม่ออกวีซ่า ให้กับ รัฐบาลไทยให้กับรัฐบาลไทยวีซ่าคือมันเป็นอะไรกับวีซ่ากับพาสปอร์ต พาสปอร์ตมันก็ คล้ายๆบัตรประจำตัวประชาชนนั่นแหละครับที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับว่าถ้าผู้ใดถือพาสปอร์ตบัตรประจำตัวเจ้าของผู้นี้เป็นพาสปอร์ตนี่ ไปก็ยืนยันตัวตนว่าข่อยเป็นคนประเทศไทยเด้อ ใครเป็นคนออกให้ครับคนสมมุติไทยไปทำพาสปอร์ตก็รัฐบาลไทยเป็นคนออกให้ ออกให้ว่ารับรองว่าเป็นนายนั่นนายนี่มิสเตอร์นั่นมิสซิสนี่นะ หรือมิสนั่นนะครับ นางสาวนั่นนางนั่น นายนั่นนะครับเป็นคนไทยนะออกใบรับรองให้เดินทางท่องเที่ยวหรือ ไปทั่วโลกได้นะครับนี่คือพาสปอร์ตแต่ว่าวีซ่านี่ก็คือ คล้ายกับหนังสือเดินทางเมื่อกี้นี้แหละครับแต่มันกำหนดเวลาที่ชัดเจน และก็มีทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบสามประเภทนะ คือสมมติว่าเท่าที่เฮ็ดวีซ่าเข้าอเมริกานี่ นะ ต้องกำหนดว่าเจ้าสิไปจักมือไปเฮ็ดหยัง ไปทำภารกิจอื่นไม่ได้นะครับนอกเหนือจากภารกิจที่ลงลงไปแจ้งความประสงค์ที่ทำวีซ่านั้นส่วนใหญ่จะใช้พวกนักเรียนนักศึกษานักการทูตนักการเมือง ให้ไปเล่ร่อนคือพาสปอร์ตบ่ได้ครับ นะ และ คนที่ออกวีซ่าไม่ใช่ สมมติคนไทยที่เดินทางไปอเมริกาต้องไปขออนุญาตขอขอวีซ่าต้องก่อนอยู่สถานกงสุลสถานทูตอเมริกา และสถานทูตอเมริกาจะส่งเรื่องไปที่รัฐบาลกลางรัฐบาลอนุญาตว่าให้นายก่อนายขอจากประเทศไทยเข้าประเทศเขาได้จังสิจังสิออกวีซ่าได้ครับไม่ใช่ประเทศไทยเป็นคนออกนายวีซ่านี่ ถ้าคนไทยจะไปออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียต้องเป็นคนออกวีซ่าให้นี่ความต่างกันครับพี่น้องความต่างนะ เข้าใจตามนี้เนาะมื้อนี้ได้ความรู้อยู่เลยมาพบกับครูโคก็ได้ <laughs> พี่น้องครับ ลักษณะเช่นนี้เท่ากับ ยุโรปอเมริกาว่าไทยไปฟักไฟไฟจีนนะ ตัดความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจแหละครับนะ ไทยต้องฮ้องโอกนะครับบาดนี้ <laughs> ตายเป็นตายครับพี่น้องประชาชน มันเข้าข่ายแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อิทธิพลของสองฝั่งแพร่ขยายมาหากัน มาบรรจบกันที่ไทยไทยจะเป็นตัวแทนสงครามทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองด้วยระหว่างค่ายยักษ์ใหญ่สองค่าย นะ ไทยเดี๋ยวนี้ถูกเตะโอ้บ่แม่นขอโทษขออภัยครับถูกผลัก ให้ไปอยู่ในกลุ่มของจีน ซึ่งในภูมิภาคนี้จีนยึดครองได้แล้วคือลาวกัมพูชา พม่ายังบ่ทั้งเบิดได้ครับพม่ามันมีสงครามอยู่ แต่ว่าอิทธิพลเขายิ่งใหญ่จริงอยู่ในพม่า นะ นี่ถือว่าในยุคนี้นะครับ จีนสามารถครอบครอง ต้องการหยังสั่งไทยได้แล้ว สั่งให้จีนเท่า ที่เขามาทำอันตรายในด้านเศรษฐกิจความมั่นคงภายในและก็ยาเสพติดส่งเข้ามาให้ไทยนี่ นะ เขาสั่งได้ครับนะมีแต่พวกคนจีนนะครับพอดีหลิวจงอี้มาบอกว่าเศร้าเฮ็ดน้ำจับน้ำลากันนั่นแหละครับเฮ็ดได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กับเบาบางลง นะครับแต่ว่ายาเสพติด รัฐบาลไทยขอไว้มั้ง ละมั้งนี่หมายถึงไม่แน่ใจ คิดว่ารัฐบาลไทยคงที่ขอไว้ล่ะครับอย่าเพิ่งมาปราบ ยาเสพติดเด้อ <laughs> ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในยาเสพติดนี่เขาผลิตคือเก่าจะมาไล่เขาเด้อนี่แหละคือนะก็ส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนแหละครับ ผลักให้ลาวกัมพูชาไทยอยู่ในโซนเดียวกันคือเป็นลูกน้องสมุนมือขวามือซ้าย ในดวงใจของจีนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผมดังนั้นหนุ่มสูงวัยไทยบ่ต้องห่วงครับนโยบายต่อไปนี้ หวนขึ้นไปหาประเทศเรานั้นคือสิยากอยู่ครับไปทางยุโรปอเมริกา นะครับโดยเฉพาะนักการเมืองเขาห้ามเข้าประเทศเขาล่ะครับนะ แล้วก็ห้ามชาวต่างชาวอเมริกาญี่ปุ่นนึงสิบ่ให้มาเที่ยวประเทศไทยล่ะครับเที่ยวครับผู้ใดจำเป็นเขามากก็ให้หลีกเลี่ยงในที่ชุมนุมชน นะ มันจะเกิดอันตรายนะ นี่แหละครับพี่น้องผมเป็นไปตามนี้นี่เอามา มาสรุปแล้วว่า ต่อไปนี้ไทยต้องหันเพิงกันล่ะครับ ชาวลาวขุดจี้ปมเก็บหน่อไม้หักหน่อไม้มาได้ <laughs> ไต้อึ่งไต้กบไต้เขียดมาได้ก็เขามาขายในไทยไปละครับเออให้เงินมันหมุนสะพัดอยู่สองประเทศนี่ละกับสามประเทศกับเขมรกัมพูชานั่นกัมพูชาก็มีเห็ดปวกเห็ดละโงกลาวคือกันเขามาขายในไทยไทยมันเบิดป่าไม้ไปเลยเด้ครับมันบ่มี <laughs> ทรัพยากรเรานี่ป่าแม่น้ำโขงก็ขึ้นมาจาก ลาวล่ะนะครับเออ บ่เห็นบ่ครับอยู่ตลาดเนี่ยอยู่แถวจังหวัดเลยเป็นต้นมานะภาคเหนือบ่นับด้วยครับนี่เอาเฉพาะภาคอีสาน จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬมองนี่คู่โคเคยไปครับหนองคายเลยบึงกาฬนี่ มันจะมีด่านผ่อนปลนด่านซัวข้าวในการขนสินค้าไทยลาวเขามาขายให้กันอยู่ตลาดไทยลาวอยู่นครพนมมีครับอยู่อำเภอธาตุพนมมีมุกดาหารมีครับพี่น้องผมแต่เขากำหนดเป็นวันๆไปทั้งอุบลราชธานีก็มีเด้ครับ เอ่อช่องหยังเนาะเอ่อเป็นที่เขาเข้าไปบ่ต้องไปเสียไปตรวจบัตรตรวจหยังนะไปตลาดมองหันเลยเป็นกลางดงดอกนะครับคู่โคก็จำบ่ได้ไปทั้งกันทะลักไปละครับ ไปทั้งน่าจะรวยยังไปพี่ละครับนะมันจะมีชายแดนติดกันก็พวกกัมพูชาอยู่ครับแล้วก็ลาวใต้นะ เขาก็ค้าขายกันอยู่ครับพี่น้องผมต่อไปมันสิสนิทแนบแน่นขึ้นต่อไปแล้วก็ต่อไปแน่อนาคตอันใกล้นี่ถ้ามีผู้เฒ่าผู้ไทยผู้เฒ่าไทยผู้บ่าวไทยไหมขอโทษถอนคำพูดคำว่าผู้เฒ่าเออว่าบ่เบามันก็เจ็บครับคำว่าผู้เฒ่า <laughs> ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวสูงวัยไทยนี่ ผู้ใดไปมักผู้สาวลาวก็ใจเย็นนิดนึงครับถ้าหากกล้ากันจริงๆก็รวบรวมมาที่ละครับรายชื่อครูโคกสิไปส่งให้ครับส่งให้รัฐบาลเนี่ยเราว่าให้ออกกฎหมายเอื้อต่อการสมรสระหว่างไทยกับลาวเนี่ยว่าซั่นให้รัฐบาลไทยนี่ไปบอกกับรัฐบาลลาวให้เพิ่นผ่อนปลน <laughs> อย่าเอาของร้อนไปจับกันเนี่ยไปนอนในเมียอยู่ลาวซะเด้นี่พี่น้องผมเออ <laughs> โอกาสเป็นไปได้สูงครับนะเพราะว่าไทยกับลาวมันถูกบีบ ผลักเขามาร่วมกันแล้วกับกัมพูชาโลกล้อมประเทศไทยนะครับ โอกาสต้องพึ่งพาตนเองสูงดังนั้นเศรษฐกิจมีเงินเท่าไหร่อย่าสะอย่าซ่ายเลยเด้อพี่น้องผมนะ อ่าอยากไปเล่าวก็บ่เป็นหยังดอกความฮักความแพงอยากไปมีแห้งจักเทื่อนึงคำว่ามีแห้งหมายถึงอยู่ดีมีแห้งเลยครับพี่น้องผมผู้โคกเว้าลัดเอาซื่อๆ <laughs> สนว่า <laughs> เออ ว่าบรรยากาศมันดีว่าท่านเอาอย่าไปขัดขวางบ้านกันเที่ยวลาวเที่ยวไทยต่อไปมันบ่อยู่มาเที่ยวครับจีนบ่มาเที่ยวไทยเลยครับ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเฮ็ดจังซี่แล้วอิหยังที่เกิดขึ้นมีชาวจีนอยู่ไสก็เมียนมองหันได้ครับบ้านนี่พวกกันอิสลาม เอ่อลูกพี่เขาอยู่ทางตะวันออกกลางบ่ว่าที่เป็นตุรกี <laughs> อิรักอิหร่านหมดนั่นนะครับเออ บ่ธรรมดาดังนั้นก็ระมัดระวังในแหล่งชุมชนคนหลายๆเลยพี่น้องผมหลีกเลี่ยงนะเพราะว่า เขาประกาศออกแล้วตามนี้แหละครับผู้เฒ่าไทยใจเย็นๆครับรวบรวมซื้อมาเดี๋ยวคู่โคกสิพาไปหารัฐบาลในเพิ่นเว้าให้นะครับ <laughs> มักสาวลาวแห้งมีแต่ถือตัวถือต้ม บ่ยากครับเฮ็ดคือคุณโชคถ้าคุณโชคหนองบัวลำภู น้องหาคู่โคกนี่ก็ได้มีการมีงานเอาเขามาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ไปบีบคักกันปานนั้นนะครับนะพออารมณ์บ่รวยได้กับเพิ่งผ้าใส่กันมันสิดีอยู่ครับสปปลาวกับไทยกับกัมพูชาต่อไปนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ถือจับมัดร่วมกันแล้วครับโดยประเทศจีนครับเป็นผู้ดำเนินการพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เลยมีความรู้ ที่ว่ามาเป็นความจริงนะครับบ่ได้เว้าตอแหลเล่นสอยเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีแซ่บอยู่เก็บกินนัวคือนอดพี่คือนอดน้องคือเก่ากันยังว่ากันยังว่าพี่น้องผมสวัสดีครับ